สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ เรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ พลังงานความรักของคุณดีมากๆเลย ชาวราศีตุลนะคะ อ่ะ พูดเป็นสองกรณีนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยมีอดีตรักเก่านะ อดีตรักเก่าหวนคืนนะคะ การเยียวยาจิตใจ การเยียวยาความรักแล้วก็ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ขึ้นมา แต่ในกรณีที่เขาเคยคบซ้อนเคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ นกว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ให้โอกาสเขานะคะ อันนี้ต้องลองดูนะว่าคุณอยู่ในลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นความรักที่ยังรักกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเนี่ย ได้ไปต่อด้วยกันสูงมากๆนะคะ คือคุณก็อาจจะยังคิดถึงเขา คุณก็อาจจะยังรอเขาอยู่นะคะ แล้วก็มีความหวังกับการรอคอยครั้งนี้นะคะ นะ คุณก็จะได้กลับมาเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ ด้วยดวงชะตาที่คุณและเขาเป็นเนื้อคู่กัน เป็นอดีตชาติของกันและกันก็ได้นะ บางท่านบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปิดใจนะคะ ให้กับโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่มีใครที่จะแทนที่คนคนนี้ได้เลยนะคะ เป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะ ขึ้นไพ่หกถ้วยเนาะ อ่า ก็มีโอกาสค่ะที่จะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่มีคนเก่านะคะ นกมองว่าตัวคุณเองเนี่ย จะเจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ความรักที่คุณ คุณรู้สึกว่าเขาจะสร้างความหวังใหม่ให้กับคุณได้นะ เอ่อ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญน่ะ เป็นพลังงานของคนใหม่ๆ ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักที่จริงจัง แม้ว่าคุณน่ะจะเคยผ่านการ เอ่อ เสียใจผิดหวังกับความรักมาจนคุณมีกำแพง คุณไม่คิดจะเปิดใจให้กับใครแล้วก็ได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้สามารถที่จะชนะใจคุณได้ด้วยหัวใจที่เขา เอ่อ มีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคุณ ด้วยหัวใจที่เขาไร้เงื่อนไขที่จะรักคุณนะคะ มีความรักที่อ่อนโยนจริงใจให้กับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้จึงสามารถชนะใจคุณได้ค่ะ เอ่อ ตำแหน่งปัญหานะคะ ขึ้นไพ่ The Moon เนี่ย นกรู้สึกว่าตัวคุณเองอะ อาจจะมีความกังวลแหละ อย่างที่บอกว่าคุณเคยเป็นสามดาบมาแบบเนี้ยนะ คุณก็เลยกังวลที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ อ่า แต่คนคนนี้เขาจะเอาความชัดเจน ความรู้สึกที่ จริงใจเนี่ยแหละชนะใจคุณจนได้นะคะ คนคนนี้เป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่ คุณก็อาจจะเคยรอคอยความรักในรูปแบบนี้มาเสมอนะคะ ซึ่งถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้ไม่ช้าไม่นานคุณจะได้เจอกันละนะ อาจจะไม่เกินสามเดือนนี้นะคะ พลังงานเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวราศีตุลค่ะ คนคนนี้นะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่าน งานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรก็ได้นะ สถานที่เก่าๆ หรือว่าผ่านการเดินทางผ่านงานได้นะคะ เครื่องมือสื่อสารก็ได้ด้วยเช่นกัน คุณจะได้เจอกับความรักที่ชัดเจนนะคะ อ่า ความรักที่มั่นคง สองใบนี้นะคะ หมายถึงการตกลงปรงใจนะคะ มั่นหมายแต่งงานกันก็ได้ หรือนะคะ อีกกรณีหนึ่งบางท่านบางคนน่ะ โอ้โห กลับมานะคะ คนเก่ากลับมา คนใหม่ก็เข้ามาอะไรแบบนี้ คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นสองดาบ ที่จะต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะคะว่า ใครนะคะ คือความรักที่คุณปรารถนาหรือเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้คือชาว ราศีตุลคุณใช้เหตุใช้ผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกแล้วแหละนะ คุณก็คงจะเลือกความรักที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ คนที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ คุณไปอยู่ในความรักที่มัน toxic ที่มันเป็นพิษกับคุณนะคะ นกมองว่า ตัวคุณเองจะเลือกคนที่ เขาทำให้คุณรู้สึกดี หรือว่าความรักที่ไม่ทำร้ายคุณนะคะ คนที่ ที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ คือนกว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะ ชาวราศีตุล สิ่ง สิ่งต่างๆที่คุณเคยผ่านมานะ อาจจะทำให้คุณน่ะเติบโตขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น แล้วคุณตัดสินใจได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขยายไพ่กันนะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ ชาวราศีตุล เจ็ดเหรียญค่ะ อืม ตกหลุมรักนะคะ ตกหลุมรักอยู่แล้ว คนคนนี้เขารักแล้วก็คลั่งไคล้คุณมาก มีความ มีความแบบว่า รู้สึก ดึงดูดนะคะ คุณมีแรงดึงดูดกับเขามากสูงมาก แล้วเขาไม่สามารถที่จะแบบมองใครได้อีกแล้วนะคะ เมื่อมาเจอคุณ อา เมื่อมารู้จักคุณ โหยหามากนะคะ โหยหาคุณ แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาปรารถนาที่จะให้ความรักครั้งนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหนอ่ะ คนคนนี้เขาก็อยากไปต่อกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคต่างๆที่มีด้วยนะคะ ต่อให้คุณมีคู่แข่ง เอ่อ เขามีคู่แข่งนะคะ คุณมีใครเข้ามามากมาย เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ด้วยความที่เขารักคุณไปแล้วนะ ดวงชะตาเป็นเนื้อคู่กันนะ ขึ้นไพ่ The Lover อะ แปดไม้เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ คนคนนี้เขาก็คาดหวังอยู่แล้วแหละว่า เนี่ย อยากจะให้ความรักครั้งนี้ ไปต่อได้เรื่อยๆ พัฒนาขึ้น เติบโตขึ้น เขาอยากให้มันเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะ เขาไม่ได้แบบ ใจเย็นอะไรขนาดนั้นนะคะ นุกรู้สึกว่าเขา เขาจะทำตามขั้นตอนแบบ รวดเร็วนะคะ อ่า ชัดเจนนะคะ คนคนนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เขา เขาตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อที่จะจริงจังกับคุณอยู่แล้ว เนาะ อ่า ประมาณนั้น ถ้าเป็นคนเก่านะคะ นกมองว่าเขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ เขาจะมาง้อคุณ เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อ่า แม้ว่าเขาจะมีคู่แข่งเขาก็จะไม่ ไม่กลัวนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ ควีนถือกระทาชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คิงถือเหรียญ ธาตุดินพฤษภกันมังกร โอ้โห ดูสิ เนี่ย ถ้าเป็นคนเก่านะคะ บางท่านบางคนอย่างที่บอกว่าไม่สามารถที่จะเอากันและกันออกจากหัวได้จริงๆนะคะ ในกรณีที่คุณยังรักแล้วก็มีความรู้สึกที่มั่นคงให้กันอยู่ ยังถือกันและกันไว้ในมืออยู่ มีพลังงานของคู่สร้างคู่สมขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวคุณเองอ่ะ ก็อาจจะทำงานนะคะ ทำงานไปเหมือนก็ยังมีเขาในใจ มีใครเข้ามาคุณก็ไม่ได้เปิดใจอ่ะ แต่คุณมีเสน่ห์มากๆนะ อ่า ดวงชะตาของชาวราศีตุลคุณมีเสน่ห์มากๆ เพียงแต่ว่าคุณแค่ไม่เปิดใจให้กับใครเท่านั้น เพราะว่าคุณยังมีเขาอยู่ในใจนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนั่นก็คือ เขาจะรักคุณแค่คนเดียวจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่แปดดาบเนี่ย โอ้ ปิดกั้นเลยนะคะ ไม่เปิดใจให้กับใครแล้ว มีความรักที่มั่นคงให้กับคุณแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจริงๆนะคะ พลังงานของชาวราศีตุลดีมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ นกบอกเลยว่า คุณได้เจอกับคนที่เขาคลั่งรักละ รักคุณมากนะคะ แล้วก็มั่นคงกับคุณแค่คนเดียวเหอะ คือคุณไม่ต้องไปนั่งบอกว่านี่เธอต้องแบบรักฉันคนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะปฏิบัติกับคุณแบบ เขารู้ว่าเขาต้อง ทำตัวยังไงนะคะ ที่จะน่ารักสำหรับคุณอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ด้วยความเต็มใจนะ เขาไม่ได้ฝืนใจแต่อย่างใดนะคะ อ่า น่ารักมากๆเลยนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มค่ะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตขึ้นไพ่ The Magician นะคะ Temperance ราชินีพระจันทร์ค่ะ เด็กถือไม้นะคะ ถ้าคุย เอ่อ ถ้าคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารมาตลอดนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่เคยเจอกัน คนคนนี้จะมีการเดินทางมาเจอคุณแล้วนะคะ มีไพ่ของการเดินทางเข้ามา เขาคิดถึงการที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณน่ะนะคะ หลงใหลคุณมาก คุณน่าค้นหาสำหรับเขามากๆนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณน่ะ นี่คือสิ่งที่ ที่เขาจะทำนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบเสียคุณไปได้นะ เขาหวงแหนคุณมากๆนะคะ แม้ว่าคุณจะเริ่มต้น แม้ว่าความรักครั้งนี้จะอยู่ในช่วงเริ่มต้นก็ตามนะคะ เขาจะรู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ อ่า มาดูกัน ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาวราศีตุลขึ้นไพ่ Devil นะ อ่า Devil เนี่ยเป็นในลักษณะของคนเก่าๆได้นะ คนเก่าๆก็คือไม่สามารถที่จะตัดขาดคุณได้ อืม ไพ่บอกว่าความรักครั้งเก่านะ ถ้าเจ็บปวดเป็นสิบดาบสามดาบเนี่ย คุณต้องระวังนะ การหวนคืนอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้ว หรือว่าคุณจะต้องไปตกเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ตกอยู่ใต้พันธนาการของเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ซึ่งมันจะเป็นสิบดาบกับสามดาบเนี่ยไม่ดีนะคะ เจ็บปวดนะ แล้วก็เป็นเจ็ดดาบได้ด้วยนะ สองใบเนี้ยมา อาจจะเป็นเจ็ดดาบได้ก็คือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีตุลคุณต้องไปดูว่าคนของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะให้โอกาสเขาได้จริงไหมนะคะ ถ้าในลักษณะที่เป็นพิษกับคุณเนี่ย คุณจะต้องระวังหัวใจตัวเองนะคะ เพราะการวนกลับไปเนี่ย อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คิด อ่า นะ แต่ถ้าเป็นในลักษณะของเนื้อคู่กันจริงๆเนี่ย นกมองว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์ที่เจ็บปวดกันแบบนี้นะคะ อ่า แต่ถ้าคุณกลับไปเป็นในลักษณะแบบนี้จะเป็นในคู่กรรมแล้วแหละนะ ในรูปแบบคู่กรรม แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีเหตุการณ์ที่แบบทำร้ายจิตใจกันนะ สามารถกลับไปได้นะ อยู่ที่การตัดสินใจของชาวราศีตุลนะคะ อ่าบางท่านบางคนเนี่ยมีพันธะภาระร่วมกัน เคยเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ มีปัญหากันไปการกลับมาครั้งนี้ก็ได้ไปต่อก็มีนะคะ ยังรักยังผูกพันกัน อาจจะมีบุตรมีลูกนะคะ เป็นสายใยรักนะคะ อ่าทำให้คุณและเขาได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ยไพ่บอกนะว่าประสบการณ์นะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่คุณได้เรียนรู้กับคนคนนี้นะ จะเป็นคำตอบที่ดีว่าคุณควรจะไปต่อกับเขาไหม คุณได้เรียนรู้นะคะ ได้เข้าใจแล้วว่าคนเก่าๆที่จะกลับมาเนี่ย คือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ไพ่แนะนำคุณนะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ค่ะ ไพ่สี่ไม้นะคะ คุณ คุณจะเจอเนื้อคู่นั้นแหละ ถ้าไม่ใช่คนเก่าแน่นอนคนคนนี้ เขาอยากจะผูกมัด อยากจะชัดเจนกับคุณ อยากจะมั่นหมาย อยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณแล้วล่ะ บางท่านบางคนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ถึงขั้นมีบุตรเลยนะ หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่มี ลูกติดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ถ้าคุณมีทั้งคนเก่าคนใหม่กลับมาเนี่ย หนึ่งในนั้นจะมีเนื้อคู่ของคุณอยู่นะ คนที่รักคุณแบบจริงใจนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนื้อคู่ของคุณมีแน่นอนนะ ชาวราศีตุล พลังงานก็โดดเด่นขึ้นมาอยู่แล้วนะว่า ในในคลิปนี้คุณจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นได้ทั้งคนเก่าคนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ คุณก็จะได้ ดวง ได้ดวงเป็น <laughs> โทษทีนะคะ คุณก็จะได้เช็คดวงเป็นการส่วนตัวของคุณ เป็นดวงชะตาของคุณโดยตรงนะคะ ไม่ใช่พลังงานรวมจะมีความแม่นยำมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ สุขสมหวังเจอกับความรักที่ คู่ควรกับคุณทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ